กายของเรากับรูปากที่เราเรียกว่า pucker เป็นรูปทรงกลมแบบนี้ถ้าอาจารย์มองกล้องถ่ายรูปที่เป็นรูรับแสงนะครับ ถ้าเป่าเสียงต่ำ ครับรูปากจะเปิดกว้างๆเป่าเสียงสูงมันก็จะเล็กลงในรูปที่ไม่ใช่แบนๆแบบนี้ถ้าเป็น M เนี่ยมันก็จะแบนอย่างนี้ตั้งแต่แรกแต่ถ้าเกิดเราทำมันเป็นรูปทรงกลมเนี่ยครับ แล้วก็เล็กลงเล็กลงนะฮะเหมือนม้วนกระดาษให้มันเล็กลงขยายออกต่ำสูงต่ำสูงแบบนี้ตั้งแต่วันแรกนะครับ เราจะได้ผลดีหลายๆเรื่องเรื่องแรกคือ bending bending คือ B E N D I N G bending คือการดัดโค้งนะครับทำให้เสียงฉลับไปหาเสียงที่เราต้องการนะครับแล้วมันจะ ช่วยในการทำให้เวลาปรับเพลงเนี่ยหรือเด็กเป่าคอร์ดมันดีขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่ทรอมโบนเนี่ยทรอมโบนเนี่ยไม่ต้องเลยถ้ารู้สึกเพี้ยนนิดนึงก็สไลด์มือเล็กน้อย แต่คลาริเนตทำยังไงล่ะครับ เป่าโดตรงเทียบเสียงตรงแล้วพอเป่าตัวอื่นพอไม่ตรง เบรกปุ๊บหมุนข้อเลยไม่ใช่ละมันจะต้องใช้กระบวนการอื่นคือความเร็วลมและรูปปากนะครับในการปรับเสียง ฝึกลม speed ลมทำยังไงผมคิดเรื่องง่ายๆเวลาสอนเด็กเล็กๆเนี่ยผมจุดเทียนแล้วก็วางไว้ข้างๆปากข้างๆใกล้ๆปากเขาประมาณ3นิ้ว เป่าให้ดับ นะครับยื่นออกไปไกลๆเป่าให้ดับ โฟกัสถ้าไม่ได้มันไม่ไปอีกอันหนึ่งคือเป่าไม่ให้ดับแต่ให้เทียนมันขยับนะครับยื่นไปแล้วก็เป่าให้มันขยับขยับคือ control speed ลมให้เร็วขึ้นไกลขึ้นเป็นการเช็คว่าพัดลมเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยมันก็คือเสียงต่ำไปหาเสียงสูงนะครับถ้าอาจารย์ไม่ฝึกลมวิธีที่ผมกำลังจะบอกแต่จะสร้างปัญหาให้เด็กมากเลยคือพอเขาไม่ใช้ speed ลมลมไม่พอความเร็วลมใช้ไม่ได้เขาจะเป่าเสียงสูงไม่ขึ้นนะครับเป่าเสียงสูงไม่ขึ้น อันนี้ เปิด metronome แล้วเป่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจอาจารย์ได้ยินเสียงลมฟู่จากตรงนี้ไหมฮะ ถ้าทำได้อย่างนี้ ไม่ต้องรออาทิตย์หน้า แจกเครื่องเลย โยนเครื่องให้เด็กเลยครับริมฝีปากเนี่ยจะอยู่ประมาณ ค่อนข้างจะผมแบบ เพราะเนื้อ อ้าเลยถ้าผมเม้มปาก ก็ประมาณตุด มาพีดได้ในการเริ่มต้นนะครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นี่อาจารย์โจบอกว่า ให้หาผมไม่ได้เตรียมดินสอเจอนี่แหละโห เรื่องใหญ่ไหมเนี่ยอ๋อใช้นี่ดีกว่า นะเวลาเราอม ดินสอเนี่ย มันจะทิ่มลงต่ำใช่ไหมครับแต่ถ้า เราดันคางให้มันตั้งตรงนะครับทำให้ริมฝีปากมันอยู่กับฟันละ เมาท์พีซมันก็ จะประกบกระชับทั้งบนและล่างนะฮะทั้งบนและล่างพอลูกฟันเป็นฐานอยู่ด้านในริมฝีปากอยู่ด้านนอกสอดคล้องกันแล้วนะครับแล้วก็เป่าลมเข้าไป ได้สัก8จังหวะนะครับได้สัก8จังหวะเอาเครื่องแจกเด็กเลยนะครับโดยปกติผมก็ไม่ได้ถอดท่อนะตอนนี้ผมถอดท่อออกนะครับท่อ tuning ท่อ tuning ตัวนี้ผมถอดออก นะฮะ ถอดออก เสร็จแล้วผมก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือเป่าลมเข้าไปในเครื่อง เป่าก็บอลลูนเอานิ้วยัดเข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับจากนั้นผมจะ speed ลม จะเริ่มได้ยินเสียงปื๊ดไม่ใช่เสียงอะไรที่เพราะเลยถูกไหมครับ แต่ทันทีที่เสียงออกเนี่ย ออกเป็นเสียงปื๊ดผมหยุดความเร็วของลม คงที่ตรงนี้แล้วผมเปลี่ยนรูปปากขยับปากแล้วเริ่มขยับปากสวนกับความเร็วของลม ให้รูปากที่กว้างๆเมื่อสักครู่นี้แล้วเป็นเสียงที่แย่ๆ ลักษณะนี้ ปรับเข้ากับ หยุด speed ลมนะครับหลังจากนั้นเปลี่ยนรูปปาก ให้ เริ่มขยับขยับขยับทีละนิดทีละนิดสิ่งที่จะเกิดขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆแต่เราต้องการแค่ไหนอาจารย์ผมเปิดนี่ อาจารย์ได้ยินเสียงดนตรีประกอบไหมฮะ ได้ยินนะฮะ เสียงแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ตรงกับเสียงดนตรี ได้ยินชัดไหมครับว่ามันจะ โค้งเข้าหาเสียงที่เปิดเป็นหลักนะครับถ้าไม่มีเสียงตรงลำบากแต่พอมีเสียงตรงนี้หรือ เด็กจำได้ในหูนะครับ นะครับทำกับ mouthpiece ก็ได้ทำกับเครื่องเลยก็ได้แต่ อย่าเพิ่งใส่ท่อตรงนี้แล้วถามว่าถ้าเอาปากออกจากเครื่องล่ะครับ มีแต่ลมฮะ มีแต่ลมฟู่ออกมาไม่ใช่ buzzing เลยทั้งที่ถ้า buzzing จะเกิดอะไรขึ้นเสียงที่เกิดเสียงแรก มันจะเลยเสียงที่เราต้องการและเด็กต้องมาปรับแล้วถ้าเป็นเครื่องที่ mouthpiece ใหญ่ขึ้นมาอย่างทรอมโบนยูโฟเนียมเบสถ้าเราไปเริ่มให้ buzzing เด็กจะเป่าเสียง B flat บนขึ้นเป่าเสียงสูงได้เลยแต่เราต้องการให้เขาเป่าเสียงต่ำคราวนี้ยากเลยเพราะเขาเมมปากของเครื่อง blow blast เนี่ยจะใหญ่ นะครับจะไม่เริ่มต้นด้วยการ buzzing แล้วใช้ปาก เอาปากกว้างๆให้ปากมันสั่นนะ เนี่ยปากสั่นลักษณะนี้ฝึกตั้งแต่แรกๆก็ได้นะครับ พอเราเชนลมเปลี่ยนลมให้เร็วขึ้นเสียงวิ่งเข้าหาเสียงที่ต้องการ นะครับ เอาท่อใส่ได้เลยนะครับฉะนั้นในช่วงหลายๆเสียงแรก ครับอาจารย์มีแต่ลมนะครับมีแต่ลม ลมในการเกิดเสียง แล้ว buzzing ไปใช้ตอนไหน ใช้ตอน warm ครับเป่าเป็นแล้วเอาไปใช้ เริ่มจาก lip buzzing บอกหนู นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์พ่อมาโรงเรียนเริ่ม warm เลย buzzing นะครับบิด lip มาถึงเครื่องระหว่างที่นั่งทำอะไรก็เป่า mouthpiece warm เครื่องอุ่นเครื่องไปแล้วค่อยซ้อมเลยนะครับ buzzing เราก็จะมีแบบฝึกหัดมีอะไรให้เด็กเล่นว่ากันไปนะครับ แต่ที่ผมเจอคือการเป่าโดยไม่มีบรรทัดไม้บรรทัด คือเด็กชอบหยิบ mouthpiece มาแล้วก็เป่า เป่าเลยซึ่งมันเสียเวลาถ้ามันมีอะไรเป็นบรรทัดฐานในการให้เขาฟังและเป่าตามเนี่ย intonation เด็กมันจะดีขึ้น ในวันหน้ามันจะมีการ bending ตลอดเวลานะครับ แล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรเป็นบรรทัดฐานเนี่ยอาจารย์อาจจะเปิดช่อง YouTube นี้ไว้ก็ได้ นะครับ เปิด Music in Space แล้วเกิด มาถึงก็ warm mouthpiece ไปของใครของมันนะครับ หลักการเดียวกันเนี่ยเอาใช้กับ woodwind ด้วยอันนี้ผมพูดกันกระบวนการสร้างเสียงนะครับ แล้วเราเลิกใช้ M หรือ dim ในการสอนเด็กใหม่ตั้งแต่วันแรก นะครับ มันมาเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะครับแต่ไม่มี คือเวลาฝรั่งมาเราก็ไม่ได้ส่งเด็กคือผมเนี่ยไปเรียนคือรุ่นพี่ละม.5 ม.6 ไป แต่เขาไม่เจอเด็กเราไม่เคยส่งเด็กใหม่อะเด็กม.1 ไปเรียนกับฝรั่งอะเราไม่คุ้มไงฮะเขาก็เลยข้ามตรงนี้ ยังอยู่นะครับ โอเค ต่อไป ผมดู mouthpiece นะครับ woodwind ผมใช้หลักการเดียวกันนะครับในการ